เดี๋ยวคลิปนี้สิมาลอง สงสัย อันนี้จะปิดทางน้ำมันครับบ่ให้น้ำมันแล่นเข้าปั๊ม
เอามา เสาเหรอ พวกมือมันผ้ามือลงเออผ้าเยอะมันเลย
อันนี้เช็คปัญหาว่า ปั๊มมันดึงเครื่องหรือบ่ ต้องแกะปั๊มออก
กำลังเริ่มน้อยแล้วใช่ไหม ยก
อ๋อขึ้นลงขึ้นลงเหรอ
ยกขาโลก
อ๋อกระโดดเหรอ
พี่ ใส่เพิ่นยกอะไรเนี่ย
แซมแซมแซมโอ้แลนแซม ยกขาหลอกซอยเพิ่นเลยนี่
ยกน่ายกส่งต่อมา
ขุดก็ไปขุดเอาจนอ้อมหมดรถแล่นมาบ่ได้
ยกมาตรงนี้สวยเลย
นั่นแหละต้องมาจอดเทียบเลยมันยังบ่ได้ขึ้น
เล่นเลย
เคลียร์ไป
พี่มาตรงพี่ได้ป่ะ มาที่พี่ได้ป่ะ
บ่มีทางมาเลยเนาะ ดึงนี่พี่ตุ้ง ดึงนี่ ดึงน้อยๆมันสโลปนี่ แล่นขึ้นได้แล้ว มึงนี่ง่ายกว่าลุงเดียวนี่ เคลียร์มึงนี่
บ่นั่นดันมองรถปิกอัพนั่นทางลงนั่นนะ
โอ้ รถไถกับบ่มีเนาะ
รถไถเฮ็ดทาง
เดี๋ยวตั้งปั๊มก่อนครับนี่สงสัย ถ้าแพ้พังกะ พี่ตุงก็จะได้ถ่ายคลิปฟรีเดือนหนึ่งครับ ที่เงินเสียนเลยครับถ้าเป็นแพ้พัง
เดี๋ยวนมเริ่มวิจารณ์แล้วครับ
นี่ครับ ไม่มีไม่รู้ครับถ้ามีเราจะรู้ครับ
เริ่มแล้วใช่ไหม
เริ่มออกอาการแล้วครับ เดี๋ยวนมเริ่มออกอาการ
อย่างนั้นจะไม่สมกับฉายาอะไรนะเซเบียซอดม
เสาดม
ซอดมวิจารณ์ศิลป์
เสาดมวิจารณ์ศิลป์เริ่มออกอาการแล้วครับ เดี๋ยวเราจะรับฟังอาการเขาถึงไหน
มือมันได้มันก็ได้ครับมือเสีย ก็ยิ้มทั้งน้ำตาแหละครับมือเสีย
ยังเสียนะเพ่
เด้
ยังเสีย
ลองเบิ่งนี่ ถ้าปั๊มปกติก็คือว่าแพ้
แพ้ control
เนียนอันนี้เพิ่นสิถอดปั๊มออก แล้วก็ลองสตาร์ทเครื่อง
แพ้ control เท่าไหร่ช่าง
เบาๆแสนนิดๆเอง ก็
ประมาณเท่าไหร่
ถูกกว่าเครื่องนิดนึงเนาะช่างเนาะ
ถ้าของดีก็แสนกว่าบาท
140,000 120,000
ไม่เป็นไร
อยู่ที่เราหา
ขอให้มันได้
อยู่ที่เราหาตรงไหนมันถูกหมด
นั่นแหละ
ช่างพอรู้วิธีไหม
เดี๋ยวยังไม่ถึงขนาดนั้น
ก็ยังว่าวิเคราะห์ซื่อๆพี่ตุ้งอ่ะโอ้ยเว้าหยอกซื่อ
อันนี้นัดที่เท่าไหร่
นะ
อันนี้เพิ่งได้นัดที่เท่าไหร่
เดี๋ยวไล่ดูก่อน
อันนี้เครื่องมันจบไปแล้วตัวเดินเคยพังยัง ตั้งแต่ซื้อมา
พังแล้ว เฮ้ยยัง
พัง ยัง
ปากไว้แค่เนาะพังแล้ว
ตามหา
ยังไม่พัง
ของผมซื้อมานี่ ฮะซ่อมแม่งเบิดคู่หม่องว่ะ
เอาตัวเดินแล้วก็เปลี่ยนใหม่หมดเนาะพ็อกเก็ตก็เปลี่ยน
ตัวเดินผมก็เปลี่ยนเนาะ ตัวเดินผมเปลี่ยน
เดินกับสปอกเก็ตมันบ่คือกัน
เครื่อง ก็ใหม่
เอวผมก็เปลี่ยนเครื่องผมก็เฮ็ด
เปลี่ยนแต่โซ่ ไอ้นั่นซื้อ
เอาเปลี่ยนตะส
ตัวเดินมันยังไม่ได้เห็นยังเลย
ู
อ๋อสปอกเก็ตนะเปลี่ยนใหม่
โอ้อันนั้นบ่นับ
เออสเตอร์แหละ
อันนั้นว่านับ
ตรงมัน
เดี๋ยวสิมาลุ้นกัน
อันนั้นว่านับอันนั้น
ถ้าเอาปั๊มออกแล้วก็สตาร์ทเครื่องได้
นี่
เดินได้นิ่งก็ แสดงว่าเป็นแต่น้ำมันนี่ เครื่องบ่เป็นหยังพี่ตุงก็สบายใจได้
เครื่องเป็นหยัง
แม่นถ้าเอาปั๊มออกแต่ก็เครื่องยังสะดุดคือเก่าก็นี่แหละบัก170,000พี่ตุงนี่แหละ
เห็นสาหัสช่างที่ยกปั๊ม
เออ ได้นี่บัก150,000ค่าพ่อนี่ยาก
โอ้ถังไม่เป็นอย่างงี้วะ
ยังอีก
ฮะ
ถังน็อตมีเปล่าใต้
มันหนักหรอมั้งช่างเนาะ
นักนี้
ไม่หนักเท่าไหร่หรอกมั้ง
น็อตตรงไหน
นี่ครับต้องดึง
ทำไมมันกระดกวะ
ขึ้นโลกไปนู่นอย่าไปนู่นเลย ตีลังกา
ยื่นมานี่กันได้มั้งโอ้มันต้องถอยหลังนี่ว่ะ
รถหายไปสองตัว เดี๋ยวรถ
นี่ครับ
หาย
ให้กำลังใจครับโอ้ย
มันใส่ไว้
มือมันได้มันก็ได้เนาะมือเสียเขาก็ต้องทำใจครับ แต่เฮาสิเล่นแมคโครเฮาต้องมีทุนครับต้องมีทุนสำรอง บ่แม่นว่ามีทุนน้ำมันอย่างเดียวบ่ได้ต้องมีทุนไว้เพื่อมันฉุกเฉิน ปุ่นเขาก็กลอยู่ครับอันนี้แห้งกดดันคือจังเกี่ยวเข่านั่นแหละ สูตรเดียวกันเลย
เป็นไง
เอ้าเฮาเกี่ยวเข่าอยู่รถเฮาเสียเฮาซ่อมกลางหน้าเนาะบัดนี้เขาเอาคันอื่นมาเกี่ยวแทนเฮาบัดนี้เขามาทังขี่เฟี้ยงใส่เฮาเลยโอ้ เยอะๆกูนี่ <laughs> โอ้อีหลีเด้เฮานอนซ่อมรถอยู่เนาะ เจ้าของหน้าเขาบ่ท่าเฮาเด้ เขาเจ้าของหน้าเขาบ่ท่าเฮาเนาะ
เขาก็ลงตายหมด เจ้าหาเจ้าผู้เดียว
นั่นแหละเขาไม่ได้ท่าเฮาเด้เขาเอาคันอื่นมาเกี่ยวเลยเขาบ่ฮู้ว่าเฮาสิซ่อมจัก2-3 ชั่วโมงคือมื้อนึงก็แล้วละมั้ง บางคนเขาขี้คร้านส่งข้าวส่งน้ำดิ มีคันหนึ่งไปเกี่ยวแถวบ้านเนาะ7 มื้อเนาะ ก็โชคดีครับที่ได้ลูกชายเรียนจบช่างยนต์มาครับ ก็เลยพอเลยเบาแรงจักหน่อยหนึง
พอเล่นมาค่อยได้ถือกล้องนะเอาแห้ง
แม่น <laughs>
ลูกถือกล่องแทน
แซมวิ่ง แซมวิ่งวิ่งครับวิ่งหนีครับพอใส่วิ่งหนีครับนี่แหละฉายาของแซมวิ่งครับ หูที่มาของช่องนะครับ
ไปก็เล่นใส่อยู่
เออ หยังเพาะหยังเพาะ มาหูเดี๋ยวเพาะไปเองนี่
ก็
ดึงเข้าให้บัดนี้ เดี๋ยวถอดน็อตออกกันครับ
เรียกเบิร์ด
งานก็กำลังเข้า รถก็หมดกัน รวมแล้วหมุนหนักเลยแล้ว ปีที่แล้วก็หนักมาปีใหม่นี่ก็หนักเหมือนเดิมแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเป็นอะไร ช่างมาตอนนี้แป๊บ ถ้าถอดปั๊มออกปุ๊บสตาร์ทเครื่องปกติถือว่าเครื่องไม่เป็นไร ถ้าถอดปั๊มออกแล้วเครื่องยังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มันโค้งโค้งเชงนี่แสดงว่า
อาแซมครับ ตั้งแต่วิชาที่ได้ร่ำเรียนมา มันเป็นกับอะไรครับ
หายไปกับสายลมแล้ววิชา
มันตกหายตั้งแต่ออกจากโรงเรียนเลย
ไกลแรกออกเนาะ
ไกลยัง
ทหารก็พ่อได้ไปเสียเงินให้นี่ทหารย่านเป็นทหารแห้งพ่อได้ไปเสียเงินให้
ไปใส่มือคอยนี่แหละจับเต็มๆเลยบ่มี
พ่อได้ไปเสียเงินให้ทหารย่านทหารแห้ง เรียนก็ยากจบมากก็ยากพ่ออีก ใส่ก็ยากวันนี้
แนวยากโอ้ย
พี่น้องเหมือนกันพี่มิมพี่น้องเหมือนกัน
สมหวัง
สมหวัง
สมหวังอีกแล้ว
นี่
ถอดออกแล้ว ขึ้นลอกให้หน่อย ดีไหม
นี่ครับถ้าผมเป็นเจ้าของรถผมสิว่างกล้องผมสิมาสาวหลอกเนี่ยแต่ผมเป็นเจ้าของรถนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน
เดี๋ยวเด้อ
เอามาลุ้นกันครับ เอาได้เวลาทำการแสดงหมอลำแซมทำตัวมีประโยชน์น้องแซม
เอาแป๊บอะไรออกบนเครื่อง
ออกละ
นี่แป๊บ
มีเปียบทั้งเครื่อง
เดี๋ยวจะลอง
ขอให้หายอย่าให้เป็นหยัง
ไอ้ร่มโดนอะไรไหมครับ
ไหน
โดนใบพัดโดนอะไร
เอาร่มออกไหม
ไม่
เอาร่มออกมาเลย
เอาออกเลยก็ดีเนาะเออบักแซมเห็นงานเด้อเบิ่งเอาเด้อบักแซม
เอายัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวลุงเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นครับ
เดี๋ยวบักแซมมาท่านตั้งกล้อง
เอาเลย
จุ่มเครื่องเดินนิ่มปกติครับ
เครื่อง
เป็นไงช่าง
สตาร์ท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 เลยดูหลาย
<laughs>
เป็นไงช่าง
เครื่อง
ผมทำเพราะอะไรไม่มีปัญหา
ไม่ดึงออกเลยไม่อะไร
เป็นเครื่องอาจจะไม่รู้ว่าเป็นอะไร
เป็นกระลูกสูบไหมหรือเปล่าหรือ
นั่นแหละมี
มันต้องลื้อครับมันถึงจะรู้
ท่านผู้รู้บอกว่าน่าจะเป็นลูกสูบไหม
ใช่
ไม่แค่สูบเดียวแค่นั้นแหละ เพราะว่าต้องไปถามแล้ว
มันสะดุดบ่
นั่นแหละ
ทางจะลื้อเลยบ่ ทางจะลื้อเลยบ่
จะให้ผมทำไหมหรือยังไง
ก็ให้ทำเลย
เครื่อง
ให้ทำเลย
ช่าง สะดวกไหมล่ะ
สะดวกอะมันต้องหลายวันหน่อยนะทำเครื่อง
กี่วัน
ไม่รู้แหละครับ
ช่าง
ไปลื้อดู
ต้องยกเครื่องออกเนาะ
ใช่ เร่งเร่งอย่างนี้มั้ง
ไม่เกี่ยวกับระบบน้ำมันป่ะช่าง
ไม่เกี่ยวหรอก มันไม่มีอะไรระบบน้ำมัน
เนาะมันสะดุดเนาะ
มันหนักเลยนะดูแล้วมันหนัก
มันหนัก
หนักเครื่อง
มันติดสาม
เหมือนมันมีอะไร เหมือนวาล์วครับ
โบก็ปกตินะแกนแน่นดี
เครื่อง 170,000ทำไมมันลอยถ้วยตัว
เฮ้ยมันที่หอดที่ไหน
ถึงเดือนบ่แซม
ถึง
ถึงบ่ พอดีบ่
เคมบ่ได้หรอก
เคมมาได้ มีแต่
มันขาดประกันแล้ว
เราอยากไปถามเขาว่า
ซ่อม
เราอยากโทรถามว่าโอ้เครื่องทำไมมันพังเร็วนะครับ
ผมไม่รู้ครับผมแลกเงินคุณแล้วครับผมไม่รู้ครับเขาอธิบายสิเขาก็ต้องแก้เบิ้งเลยเบิ้งอาการมัน เอ้ย
เอ้ยเสือกติด
ถึงประกันก็ประกันแค่7
นะ
มื้อเองเนาะ
เครื่องติดงานอยู่นู้นเดี๋ยว ทำงานได้หรือเปล่า นัดเขาไว้แล้วไงอยู่อำเภอสนม ทำไอ้แค control ยูมาสู้รุ่น8
บ่แม่นตัวดอกเขาก็ขายตามสภาพ
เขาก็ล้านใหญ่ดิล่ะ
หรือพี่ตุงจะยกลงไปเฮ็ดอยู่นี่ ให้สร้างมาประกอบปั๊มให้ขึ้น
ตาดีได้ตาลายเสียเลย
เป็นเกานอกลักษณะเป็นคือ
หรือจะให้เขา มีช่างเขานี่ไหมล่ะถ้ารีบ หรือยังไง
ก็ลองช่างลองโทรไปถามท่านดูว่ามัน
เนี่ย
ได้ไหม
แต่ถ้าทำเครื่องหลายวันนะ
นั่นแหละ
จะทำ
สมมติว่า
กี่วันล่ะ
บ่สมมติว่าพี่ตุงมีสร้างอยู่นี่เขายกไปหาสร้างเลยไหม มาแกะมึงเลยนะ
ถ้าทำเครื่องยังไงก็หลายวัน
นั่นแหละ
เครื่องมันไม่เหมือนอย่างอื่น
เอาง่ายๆว่า ถ้าเขาแกะไปบ้านละเขาลื้อเอิงให้สร้างมาเบิ่งให้ สิเร็วสุด เร็วที่สุดเลยแต่เอาไปทิ่มไปหาสร้างนะคันเขาบ่ไปเฮ็ดก็ อาทิตย์หนึงคือสร้างว่า บักแซมต้องใช้วิชาเอาอีหลีเขาต้องเป็นคนแกะเป็นหยังให้เบิ่งแล้วก็เรียนอะไรให้เขา มันจังสิเร็วแกะอยู่บ้านก็ได้ หรือว่าสิไปแกะอยู่ร้าน ฮะ บ่ เฮาแกะ แต่ว่าเฮาบอกช่างไว้นะ เฮาสิซอยนะ มันจั่งสิเร็ว บ่ซั้นก็เอาไปหาบ้านช่าง
เอาแบบไหน
ช่างว่าง
ถึงว่างนี่ไม่ว่างดอก
นั่นแหละ
เพราะถ้าลงมือทำก็คือช่างต้องให้เวลาผมนะ คือผมจะแล่นอะไหล่เต็มที่เลย ก็คือจัดให้เต็มที่เลย ไปมาปุ๊บก็ได้ปั๊บเลย ก็คือพอปุ๊บผมก็แล่นอะไหล่เลย
เอานะครับ ผลสรุป
บ่รอช้านะ บ่ให้ช้า
เอาง่ายๆว่าคิวงานช่างน่ะหลายบ่
เออ เพราะว่าถ้าว่าผมแล่นอะไหล่อยู่
แม่ ถ้าช่างมีลูกค้าก็โยน
ถ้าช่าง
โยนเครื่องให้เขา
เพราะว่า
นี่ครับ
ต้องการเร็วๆ เนี่ย
เขาก็อยากเร็วเนาะ ผู้ใดก็อยากเร็วเนาะ โอ้ 170,000 ครับ นี่ครับ เป็นคือว่าล่ะครับ มันบ่มีผู้ใดฮู้ดอกของทางใน เอา ให้กำลังใจครับ สู้ๆ เด้อ ป้าตุงเด้อ แซมเด้อ สู้ๆ น้องก็เคยเจ็บมาหลายกว่านี้ <laughs> นี่หมู่หลายครับ กำลังใจดีครับ หมู่หลาย
รถพี่ทำงานอยู่เรื่อยๆ ใช่ไหม
ขอให้หายไวๆ ซ่อมได้ไวๆ หาเงินคืน